สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามากดติดตามเพจบักนกบริการนะครับ ที่อย่าลืมอย่าลืมไปกด ติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ บักนกบริการนะครับ หรือว่า เข้าไปตามได้ที่ ไอ จี นะครับ พิมพ์ไปคำว่า พี ยู เอ็น วาย เอ ยู ที ดี นะครับ หรือว่า Twitter ก็ได้นะครับ ก็สี่ช่องทางนะครับ ในการติดต่อสื่อสารกันเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆนะครับ ที่กดติดตามนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนแล้วนะครับ เกินเป้า นะครับ ก็ ติดตามกันไปเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนร่วมทางครับ วันนี้ก็ปั่นเช้าเหมือนเดิมนะครับ ก่อนมาทำงานเนาะ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองกัน เป็นพิเศษหน่อยนะครับ อย่าลืมใส่แมสนะครับ ไปไหนมาไหน เป็นกฎหมายแล้วเนาะ ออกเคหสถานนะครับ ต้องใส่แมสนะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ บรรยากาศเลยดีกว่าเก่า เย็นนะครับ ไม่ร้อนนะ เย็นดีด้วย โห ผมเจอตำรวจอีกแล้ว เจอทุกวันเลยอะ เพื่อนร่วมโลกครับ โอเคครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เด้อ ทั้งสี่ช่องทางนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิป นะครับ โอเคครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ